สวัสดีค่ะ วันนี้แจม นำมา จะแนะนำวิธีการเช็คราคาสมาชิกนะคะของสินค้า Jeunesse นะคะ สมมุติว่าเราต้องการเช็ค ราคาสมาชิก basic ฐานไทยนะคะ ฐานประเทศไทยนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์สปอนเซอร์นะคะ N I N A อีกครั้งหนึ่งนะคะ N เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ไอ เอ็น เอ แอล ไอ เอ็น ดี แอล อี วาย ดอท เจ อี ยู เอ็น อี เอส เอ จี แอล โอ บี เอ แอล ดอท คอม นะคะ นีน่าลิลเล่ เจเนส โกลบอล ดอท คอม นะคะ คลิกเข้าไป ฐานไทยนะคะ ด้านขวานะคะสามคลิกเหมือนเดิม คลิกตรงนั้นนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา ที่เมนเมนูนะคะ ให้สังเกตคำว่า Join Now นะคะ ตัวนี้นะคะ Join Now แล้วก็เลือกที่ประเทศ ที่เราอยู่นะคะ ประเทศประเทศที่เราต้องการ สมัครนั่นเองนะคะ สำหรับประเทศไทย เป็นเลือกภาษาไทย continue นะคะ นี่ก็คือหน้าตาของ information ต่างๆนะคะ ว่าหากเราเป็นสมาชิกเราจะต้องมีข้อตกลงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปอ่านได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เมื่ออ่านเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการ agree คือคลิกตรงตกลงนะคะ แล้วก็ continue คือดำเนินการต่อ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ นะคะใส่ชื่อของเราเอง นะคะ ให้สมมติเป็น สมมติบาบาบิวตี้นะคะ แล้วกดข้างล่างนะคะที่เขียนว่าทำเครื่องหมายหากมีนะคะ กดตรงนั้นดูว่ามีใครใช้หรือยังนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่า ยังไม่มีใครใช้นะคะ เราสามารถใช้ตัวนั้นได้ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะคะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่ข้อมูลของเราก็คือชื่อของเรานะคะ ถ้าไม่ไม่ต้องการให้ใครทราบว่าเราแต่งงานหรือไม่นะคะ ก็ใช้ Miss นะคะ แล้วก็ Branch นะคะสำคัญให้ใส่ศูนย์ห้าตัวนะคะ แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษของเรานะคะ สมมตินะคะ แล้วก็ภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วก็ธนาคารถ้ายังไม่ได้มีนะตอนนั้นก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เว้นไว้ก็ได้นะคะ ในกรณีที่ บริษัทให้กรอกข้อมูลบัญชีธนาคารก็เมื่อเรามีการรับคอมมิชชั่นนะคะ ผ่านทางบัญชีของเรานะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ สมมตินะคะ แล้วก็ให้เว้นตรงบริษัทให้ส่วนบุคคลนี้ให้ใส่ส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นกับบริษัทนะคะ แล้วก็ประเทศบัตรนะคะ ให้เป็นบัตรประชาชนเท่านั้น แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ให้เว้นชื่อผู้สมัครร่วมนะคะ หรือว่าหากเรามีสามีหรืออยากให้สามีสมัครร่วมกับเราก็ใส่ชื่อสามีได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หมายเลขประจำตัวของสามีของเรานะคะ หรือว่าภรรยาของเรา ข้อมูลติดต่อนะคะ ที่สำคัญเราต้องใส่ให้ครบนะคะ อีเมล โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อที่อยู่ในการส่งจดหมายนะคะ ก็ใส่ให้ครบถ้วนด้วยนะคะ แล้วก็ประเทศนะคะไทย หากชื่อที่อยู่ในการส่งจดหมายเหมือนกับที่อยู่ในการส่งสินค้าให้เราคลิกไปตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในการส่งสินค้าที่เดียวกับที่อยู่ส่งจดหมายนะคะ แล้วก็ Start Kit นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกไว้ เราสามารถเช็ครายการสินค้าว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่คือสินค้าราคาประหยัดนะคะ แล้วก็เข้าไปเช็คตรง View หรือรายการตรงนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการสินค้าอะไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะชอบใช้ Basic Package นะคะ ซึ่งจะเป็น ซึ่งส่วนใหญ่สมาชิกนี่จะได้เซรั่ม Day Cream และ Night Cream แล้วก็โฟมล้างหน้าด้วยนะคะ เซตนี้เราก็เลือกเซตนี้ไปนะคะ เซตนี้ราคาประหยัดมาก เราตรงนี้นะคะ ทางเลือก Auto Ship นะคะ หากเราไม่แน่ใจนะคะว่าเดือนหน้าเราจะสั่งไหม เราก็คลิกตรงนี้นะคะว่าไม่ต้องการที่จะลงทะเบียนในระบบ Auto Ship นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องการที่จะลงทะเบียนในระบบ Auto Ship นะคะ ถ้าหากเราไม่คลิกตรงนั้นแล้วระบบจะไม่ให้เราผ่าน ต่อไปก็เป็นการสมัครเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็เข้าไปแก้ไขแล้วก็คลิกสมัครเสร็จสิ้นอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยเขาก็จะให้เรากลับไปเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ ให้ถูกต้อง เสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะคะ ทีนี้นั่นก็จะเป็นขั้นตอนการชำระเงินนะคะ โปรดเลือกวิธีการชำระเงินนะคะ ที่นี่นะคะ เข้าไปดูนะคะว่าเราสามารถชำระเงินได้ด้วยอะไรบ้าง Credit Card Direct Debit ถ้าเราต้องการที่จะเลือกเป็น Credit Card แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ ถ้าจะต้องการชำระเงินด้วย ผ่านธนาคารนะคะ แล้วก็เลือกที่ Wire นะคะ เราตอนนี้เราก็ ให้เรา เซฟหน้าจอนะคะ หรือไม่ก็จด หมายเลขออเดอร์นี้ไว้นะคะ จดไว้เลยนะคะ แล้วก็ พอเสร็จแล้ว หรือไม่ก็เราแคปหน้าจอไว้ ถ่ายรูปหน้าจอเราไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีไปที่บริษัทที่ออฟฟิศ Jeunesse ประเทศไทยได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะของประเทศไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ ติดตามชมคลิปหน้านะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ